วิธีเอาชนะคู่แข่งทำไงดีนะคะนิดหน่อยบอกเลยว่าจริง ๆ ไม่ค่อยอยากใช้คำนี้นะ เพราะไม่เคยนึกถึงคำนี้เลย แต่คนส่วนใหญ่ในตลาดหรือลูกศิษย์นิดหน่อยที่ถามเนี่ยนึกถึงเรื่องนี้นิดหน่อยบอกเลยนะว่าหนึ่งอย่างที่นิดหน่อยไม่ได้ซีเรียสแล้วสำเร็จเร็วมาก แล้วโฟกัสกับตัวเองเร็วมากก็ก็คือการที่นิดหน่อยเนี่ยเป็นตัวเองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วคุณรู้ไหมคนจะชอบไปคิดว่าเฮ้ยฉันต้องทำตัวแบบนั้นเพื่อให้ดีกว่าคนนั้นคนนี้จริง ๆ แล้วไม่ใช่เลย จริง ๆ แล้วการเอาชนะคู่แข่งที่ดีที่สุดคือการที่คุณเนี่ยเป็นตัวเองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วช่วยคนอื่นให้มีชีวิตที่ดีขึ้นได้ประโยชน์จากการที่เป็นตัวตนคุณหมายความว่าอ่ะคุณหาความรู้เพิ่ม เรียนรู้นี่นั่นเพิ่ม แต่ถ่ายทอดแล้วก็สื่อสารออกไปด้วยการที่คุณเป็นตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์พอเป็นแบบนี้นะ คุณก็จะไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใคร ไม่ไปนั่งดูว่าเฮ้ยคู่แข่งเป็นยังไงไม่จิตตก แล้วการที่ไม่จิตตกเนี่ยมันทำให้เกิดงานที่ดี มันทำให้เกิดผลงานที่สร้างสรรค์นิดหน่อยถึงโตเร็วมากในแบบที่เป็นตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อให้คุณจะทำเหมือนนิดหน่อยแค่ไหน คุณก็ไม่ทางเหมือนนิดหน่อยเลย เพราะนิดหน่อยเป็นตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนั่นแหละคือเหตุผลที่ทำให้สำเร็จเร็ว คุณก็ควรจะมีอย่างนี้เหมือนกัน แล้วนิดหน่อยเนี่ยพอรู้แบบนี้ใช่ไหมก็เลยแบบว่ารู้ว่าลูกศิษย์มีปัญหานี้เยอะมาก ก็เลยเปิดคอร์สใหม่เลย ชื่อ New Rich รวยได้จากการเป็นตัวเอง เพราะนิดหน่อยทำแบบนั้นมาร้อยเปอร์เซ็นต์นิดหน่อยไม่ต้องแคร์ใครเลยว่า เขาจะเก่งกว่าใครยังไง จะเป็นยังไงนิดหน่อยไม่สนใจ นิดหน่อยสนใจแต่เรื่องของนิดหน่อย การถ่ายทอดทุกอย่างออกมาจากการที่นิดหน่อยเป็นตัวเอง แล้วก็สื่อสารแล้วก็ช่วยเหลือผู้คนแค่นั้นเลย มันไม่ได้ดีแค่กับตัวนิดหน่อยคนเดียวนะ กับคนอื่นด้วยเขาก็ได้รับถึงความจริงใจ รู้สึกมีความสุขไม่อึดอัดจากสิ่งที่เราเป็น เพราะฉะนั้นอยากให้คุณได้แจ้งเกิดจากการเป็นตัวเองเพื่อให้มีชีวิตใหม่ที่ตัวคุณเองก็มีความสุขด้วย ถ้าใครนะที่แบบสนใจคอร์ส New Rich รวยได้จากการเป็นตัวเองนิดหน่อยไม่ได้สอนแค่ mindset นิดหน่อยสอนทั้งวิธีคิดของคนทำออนไลน์ วิธีเริ่มสร้างตัวของคนที่จะสร้างตัวจากการทำออนไลน์ และอีกอย่างนึงก็คือทั้ง mindset action ด้วยการลงมือทำการ productive ยังไงทำงานยังไงให้ได้ผลสูงที่สุด productive เฉพาะในเรื่องออนไลน์ และวิธีการตลาดออนไลน์ทั้งหมด นิดหน่อยบอกเลยว่ามันจะมันมาก มันจะมีไลน์กลุ่ม มีการบ้านที่นิดหน่อยเข้าประชิดตัวคุณเลย productive อันนี้คือ productive ที่คุณต้องไปทำจริง ๆ และส่งผลงานในแบบที่นิดหน่อยทำมาตอนสร้างตัว แต่วิธีการทำการตลาดจะต้องเป็นแบบปัจจุบันนี้เท่านั้นนะคะ คลาสนี้นะนิดหน่อยบอกเลยว่ามันจะทำให้คุณเป็น new rich new life จริง ๆ ถ้าใครสนใจก็ทัก ไลน์ at at off max ได้เลยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ